มืองไทยก็มีผักสดๆ ปลอดสารพิษกินนะคะ โอ้ย ไปไปไป อยากแล้ว น่าเสียดาย ไม่รู้ว่ามันอร่อยหรือเปล่านะ สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้าเพื่อนๆ ซื้อส้มตำมาตั้งแต่ตอนเที่ยง ขณะนี้เป็นเวลา 5 โมงครึ่งแล้ว มัวแต่ไป <laughs> ทำความสะอาดบ้านให้มันเสร็จ ลืมส้มตำ มันจะอร่อยหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวมาเก็บผักกัน นี่ <laughs> ส้มตำเขาก็ไม่มีผัก <laughs> ลูกชายยายมากินตั้งนานแล้ว ตั้งแต่มาถึงเขามาเด็ด <laughs> ยายพรบอกว่าให้เอาอะไรนะ <laughs> ให้เอาเก้าอี้มานั่งกินใน เก็บผักกินในนี้เลย ยายพรว่า <laughs> ซื้อมาคนละถุง กินก๋วยเตี๋ยวคนละชาม แล้วก็ซื้อส้มตำมาคนละถุง เอ้ย ไม่รู้มันอร่อยหรือเปล่านะเพื่อนๆ ปีที่แล้วซื้อกินอร่อยอร่อย เจ้านี้นะ แต่ว่าอันนี้มันเก็บมาไว้นานแล้วว่าเพื่อนๆ ไม่รู้ว่ามันจะอร่อยหรือเปล่า ยายก็มัวแต่ไปถู <laughs> ไปถูบ้าน นี่ ไปเอาผักบุ้ง โอ้ ผักชี โอ้ย ผักชีก็น่ากินจังเลยเพื่อนๆ โอ้ย มีแต่ผักน่ากิน ผักชี โอ้ย อุ้ย อุ้ย นี่ <laughs> โอ้ย ทำไมมันเขียวดีจังเลยเนี่ย <laughs> ยายยังไม่ปรับไม่เป็นเด้อนี่ กล้องนะ โอ้ย ไม่เอาไปเยอะหรอกเพื่อนๆ เดี๋ยวไปเอาผักบุ้งด้วย นี่ สวยไหม 5 โมงครึ่งแล้วนะคะ เก็บผัก เด็ด เด็ด โอ้ย ใครทำอะไรปงปัง เด็ดเอาให้มันขึ้นมาใหม่ผักบุ้งเนาะ โอ้ย อ้อๆ แท้เพื่อนๆ เป็นตาอร่อยแท้ เออ ผักมันแพงหรือไง ซื้อส้มตำเขาไม่มีผักมาให้ <laughs> อยู่เมืองไทยก็มีผักสดๆ ปลอดสารพิษกินนะคะ โอ้ย ไปไปไป อยากแล้ว น่าเสียดาย ไม่รู้ว่ามันอร่อยหรือเปล่านะ ส้มตำ ไป ไปกินกัน ไม่เอาไปเยอะหรอก กลัวมัน <laughs> ไม่อร่อย มาเพื่อนๆ <laughs> ไปเก็บผักก็มัวแต่เขามาขายลอตเตอรี่ ก็มัวแต่ดูลอตเตอรี่ โอ้โห มืดเลย <laughs> มืดแล้ว ตอนนี้จะทุ่มหนึ่งแล้ว 50 บาทนะคะเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าจะอร่อยอยู่หรือเปล่า <laughs> ซื้อมาคนละถุงกับลูกชาย เขาไม่มีผักอะไรให้เลยนะ ส้มตำ ส้มตำเหมือนเดิมเนาะ อย่างว่าแหละเนาะ คนชอบ มีคนคอมเมนต์มาอยู่บอกว่า อยู่เมืองนอกก็กินส้มตำ มานี่ทำไมไม่ซื้อกุ้งตัวใหญ่ๆ มาย่างกินหรือว่าอะไร มีคนว่า โอ้ยเนาะ คนเรา อะไรที่เราชอบกินก็กินไปเถอะ สีมันออก กลิ่นมันออกจืดๆ เลยว่ะ น้ำลายไหล เดี๋ยวมาชิมกันนะคะเพื่อนๆ ว่ายังอร่อยอยู่หรือเปล่า <laughs> มองเห็นหรือเปล่า มืดแล้วเนาะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว พรุ่งนี้ก็จะไปในเมือง ในอำเภอ ไปขุขันธ์ พรุ่งนี้ไปขุขันธ์ ก็ใช้ได้อยู่นะเพื่อนๆ แต่ว่าขนมจีนมันดูดน้ำบอกไปหมดแล้ว ตำป่า ไม่มีน้ำ ผักบุ้งอ่อนๆ มีคนบอกว่าคิดถึงเพื่อนๆ ดารายายเนาะ จินตราไม่อยู่นะคะ เพื่อนจินตราอยู่กรุงเทพ พอลล่ามีลูกแล้วนะ พอลล่า พอดีลูกชายที่จมน้ำเสียก็เลยปล่อยให้มีลูกได้ลูกสาว แต่ว่ายายยังไม่ได้ไปหาใครหรอกเนาะ เพราะว่างานยังไม่เสร็จ ทำงานยังไม่เสร็จก็เลยยังไม่ได้ไปหาใคร ในหมู่บ้านนี่ก็คือในหมู่บ้านนี่ยายยังไม่ได้ออกไปไหนเลยเนาะ ได้แค่ออกไปวันนี้เอาเครื่องซักผ้าไปซ่อมแล้วก็แวะกินก๋วยเตี๋ยว เมื่อวานยายพรแกงหอยใส่ขี้เหล็ก ใส่กะทิ อร่อย แต่ไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะ ยายพรแกง ยายตาก็ไม่ได้ มัวแต่มาทำความสะอาดบ้าน น่าเสียดาย เอาไว้ให้มัน เก็บเสาวรสมา ได้ทั้งถุง เก็บมาไว้ ไม่ได้กินอยู่ดี เดี๋ยวเอาไปกลับไปกินบ้านยายพรเหมือนเดิม บ้านยายมันไม่มีอะไรเนาะ ไม่มีน้ำปลา นั่นนะ ลูกชายยายบอกว่าเผ็ด ว่าเผ็ด ผักบุ้ง แกงอ่อมเนาะ ยุงกัดเมื่อกี้ นั่งอยู่บ้านยายพร นั่งนอกบ้าน เวลาเนี้ย ยุงเยอะ พอดีมีคนเข้ามาขายลอตเตอรี่ก็เลยไปนั่งอยู่นอกบ้าน ไปเพื่อนๆ ไม่ไหวแล้ว เผ็ด เดี๋ยวค่อยกิน บ๊ายบาย คิดถึง คิดถึง มื้อแรกนะคะ มื้อแรกที่กินข้าวในบ้าน <laughs> ไม่ใช่กินข้าว กินส้มตำ